สวัสดีครับ ปลั๊กนะครับ Blue Magic ครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ Blue Magic เป็นช่องที่เอาเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุก คนรอบๆตัวในครอบครัวตัวผมของเพื่อน หรือใครมาเล่าให้ฟัง ผมก็จะเอามาเล่าให้พวกคุณฟังนะครับ แบบเข้าใจง่ายๆ เพื่อนคุยกัน มีคำหยาบบ้างเล็กน้อย ใครไม่ชอบขออภัยด้วยนะครับ อ่า สำหรับคืนนี้ก็ ผมเลือกเรื่องของคุณพ่อมานะ ใครไม่เคยดูคลิปของพ่อผมก็ไปวนดูได้นะครับ คุณพ่อผมเจอเป็นเรื่องสั้นๆ วันนี้ผมจะเอามาเล่าสักสองเรื่องแล้วกัน เรื่องของคุณพ่อก็เรื่องแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเลยเนาะ คือถ้าเกิดฟังกันตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยของคุณพ่อผมอ่ะ คุณพ่อผมอ่ะเขาเป็นคนที่อ่าทำงานแบบขับรถอ่าเป็นฝ่ายขายอะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นพนักงานเซลล์อะไรอย่างนั้นนะ คือเขาเป็นหัวหน้าเขาอะ เป็นคนคอยติดต่อนู่นนี่นั่นสาขานั้นสาขานี้ มันเป็นช่วงที่พ่อผมอะเขาขับขับกลับจากต่างจังหวัดมารีบบึ่งมาหาลูกนี่แหละ เพราะตอนนั้นนะผมกับพี่อะยังเล็กเลย ยังน่ารัก เขาก็ติดลูกอะ อยากรีบกลับบ้าน ไม่รู้ไปงานที่ไหนมา คุณพ่อเขาก็ขับรถมาปกตินี่แหละ จนเข้าตัวเมืองพิโลก แล้วก็ไม่ได้วนเข้าเมือง ไปวนเข้าตรง เอ่อ ตรง ตรงท้ายค่ายหรืออะไรเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้มัน มัน มันน่าจะปิดแล้วนะ แบบไม่ให้เข้าดึกอย่างนั้นนะ แต่นี่คือมันสมัยโบราณโบราณเขาคงให้เข้าอ่ะ พ่อผมอ่ะเขาก็ขับไปปกติเนี่ย ขับไปเรื่อยๆเนื่อยๆของเขาจนถึงค่าย แล้วก็เข้าไปในประตูค่ายมัน เข้าจากข้างหลังค่ายแล้วจะไปออกหน้าค่าย ค่ายเอกาทศรสนะครับ ของพิโลกอ่ะ คนน่าจะรู้จัก คุณพ่อบอกพอ พอ พอเขาพ้นไอ้ตัวช่วงด่านมา มันก็จะเป็นมืด แล้วก็มีไฟเป็นดวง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  แล้วก็มีแสงจากอ่าดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย ตามปกติสว่าง ไม่ได้มืดตึ๊บ อย่างที่เข้าใจ เขาก็ขับรถของเขาไปเรื่อยๆ สักแป๊บหนึ่ง เขาไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ เขาได้ยินเสียงวีด เป็นเสียงวีด วีดอย่างเงี้ย เหมือนเสียงอะไรเล็กๆ วีดแบบวีดแบบไม่ได้วีดอย่างที่ผมทำเสียงให้ฟังนะ มันวีดอย่างนี้อย่างอย่างที่ผมทำนี่แหละ แต่ว่ามันดังกว่าเยอะ คือพ่อผมบอกได้ยินแล้วมันปวดหูมากอ่ะ มันวีด วีด มันวีดอะไรสักอย่าง คุณพ่อผมเนี่ย เขาก็ขับรถไป แล้วเขาก็มองกระจกหลัง ดู ว่ามีอะไรเปล่า เขาบอกว่าเขาจริงๆแล้วมันต้องมีไฟป้อมไฟอะไร แต่พอเขามองไปมันไม่เห็นอะไรเลย คือไม่เห็นอะไรเลยนี่คือมันมืดหมดเลย มันมืด มืดมากเลย อ้าว พ่อผมเขาขับรถแล้วเขามอง อ้าว เหี้ยมันมืดยังไงวะนะ แล้วเขาบอกเขาก็ชักสายตามามองถนนนั่นแหละ เขาไม่ได้ขับเร็ว เขาก็มองถนนนะ เขาบอก เขาเห็นเหมือนเป็นเงา คนตัวใหญ่อะ แม่งลูด สมมติอัน อ่า สมมติอัน อันนี้มันเป็นรถนะ แล้วเงามันก็ลูดยาวไปทั้งถนนอะ ลูดยาวไปถึงนู้นเลย สุดปลายหัวมันอยู่ตรงนู้นอะ คือขับไปอีกช่วงใหญ่ๆเลยอะ ถ้าอธิบายให้ฟังง่ายๆนะ เปรต อืม เปรตแน่ๆ ดูทรงละ แล้วเหมือนคลิปที่แล้วเลย ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องพ่อ คือพ่อผมเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ คือพอเจอแล้วเขาก็ รีบตะบึงรีบเหยียบอ่ะ อืม แต่เขาขับอย่างมีสตินะ เขาขับอย่างมีสตินะครับ ไม่ได้ขับแบบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เหยียบเร็วกว่าเดิมอ่ะ เขาบอกว่าเห็นว่าเงาอ่ะ มันเป็นเงาที่เลื่อนทับตัวรถไปเลยอ่ะ เลื่อนทับตัวรถ แล้วก็ข้างหลังข้างหน้าก็มืดยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นแบบเป็นเหมือนหัวกับคออ่ะ แล้วก็ไหล่อะไรอย่างเงี้ย แม่งตรงนู้นอ่ะ คือมัน มัน มันยาวทับรอยรถอะไรไปเลยนะ ผมก็เหยียบลูด อัดเต็มที่ ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดจนออกหน้าค่ายได้ แล้วกลับมาเนี่ย ไอ้เรื่องเนี้ย คือเป็นเรื่องที่ แม่ผมก็รู้ เพราะว่าแม่ผมยังนั่งเลี้ยงลูกอยู่เลย และแม่ผมบอกว่าพ่อตอนที่มาหน้าซีดเผือกเลย แล้วก็มาพร้อมไอ้คุกกี้ เอส แอนด์ พี อะไรเขานะ เขาชอบซื้อมาฝากอะ นั่นเลย คือสั่นๆซีดๆมาเลย แล้วเขาก็บอกเขาเจอเหตุการณ์นี้ อืม แปลกเนาะ เรื่องของคุณพ่อผมก็ตามเดิมเลย เหมือนเนี่ย เหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมเล่าอ่ะ ห้านาทีก็จบแล้วของคุณพ่อ <laughs> ต่อไปเอาเป็นเรื่องที่สองแล้วกัน เนาะ เรื่องที่สองเนี่ย วนกลับมาที่อพาร์ตเมนต์อีกแล้ว แต่ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ผีใจเย็นเพื่อนผมนะ อันนี้เป็นเรื่องในอพาร์ตเมนต์ของผมเลย ตามเดิมเลยสไตล์ผมอะชอบนัดกันกินเหล้า แล้วก็ ปกตินัดกันเลยแล้วตอนไอ้ช่วงนั้นอะเพื่อนผมก็มีแฟนแล้ว แต่ไม่ ไม่ได้เป็นแฟนคนใหม่เป็นแฟนคนเก่าอืม นั่นแหละคือเขาแล้วเพื่อนผมมากันสองคน มีผู้หญิงคนหนึ่งมีเพื่อนผมแล้วก็แฟนมัน มีสามคนนะครับแล้วก็รวมผมเป็นสี่อยู่ในห้อง ชั้นสามของอพาร์ตเมนต์เลย ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงเทศกาลนะครับแล้วก็ เรา อ่าด้วยงานเขากับงานผมอะ มันไม่ค่อยเจอกันมากเท่าไหร่แล้วก็เราไปอีเวนต์นั้นอีเวนต์นี้กันเยอะ จนกลายเป็นว่าผมอะไม่ค่อยได้ดูแลพระในห้องหรืออะไรอย่างเงี้ย ในห้องของผมอะ มีเป็น เศียรพ่อแก่ กับเศียรฤาษีตาไฟอะไม่รู้เป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่านะคือผมไปเขาให้มาด้วยอะไรเงี้ย คือเป็นองค์เป็นเป็นเป็นเศียรที่ไม่ใหญ่มากขนาดประมาณเท่ากำมือเนี่ยครับ แล้วก็ติดแบบเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นแท่งแล้วก็เอาท่านจิ้มไว้ตรงนี้อย่างเงี้ย น่าจะนึกภาพออกเนาะผมเอาวางไว้บนตู้ บนบนบน อ่าบนตู้ของผมอะ ก็ไม่ได้มีอะไรเลย แต่วันที่มากันอะ ก็นัดกันมาดื่มตามปกติแล้วดื่มกันไปสักระยะแล้วนะ คือ เหล้าอ่ะซื้อเป็นกลมแบบกลมลิตรอะครับกลมลิตรไม่ใช่กลมธรรมดาคือเป็นหนึ่งลิตรอะเป็นกลมใหญ่ เพราะว่ากินกันหลายคนอย่างเงี้ยไม่ได้กะจะตะบี้ตะบันกินให้หมดหรอกเพราะว่าบางทีมันเหลือมันก็เก็บไว้วันอื่นได้เนาะ นั่งกินกันอะ สักพักหนึ่ง แล้วด้วยความที่ว่า คนมันหลายคนอะแล้ววันนั้นอะนานๆดีมาเจอกันมันคุยสนุกเลยกลายเป็นว่าเราโม้กันซะเยอะ ดื่มไปแล้วโม้นี่นั่นอะไรเงี้ยเทกินไปกินมาเอ้า น้ำแข็งมันหมด แล้วน้ำไอ คือผู้หญิงอะเวลาเขานั่งทานกันอะเขาจะไม่ได้ทานแบบว่าเป็นผสม น้ำเปล่าเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย พวกผมก็เลยประหยัดตังค์ด้วยการซื้อไออ่า ผงชงนะครับเคยเห็นไหมในเซเว่นอะเป็นผงรส เอ่อรสเลมอนหรือไม่ก็เป็นรสเบอร์รี่รวมอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่นะครับ ซองหนึ่งมันมีอยู่ห้าหกอ่าห้า ห้าหกห่อข้างในอ่ะอืมมันประหยัดมากเลยประประหยัดกว่าเราไปซื้อโค้กมาหลายเท่าเลย ซื้อมาเอาเอามาผสมกิน ก็นั่นแหละพอมันหมดปุ๊บ ด้วยความเมาอ่ะ ผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วตรงหน้าห้องน้ำอ่ะมันติดอยู่กับตู้ซึ่งผมก็มองไป โอเค พอเรามองปุ๊บ น้ำ ตรง ที่ไหว้ ไหว้ผมเรียกว่าพ่อกับปู่แล้วกัน พ่อแก่กับฤาษีตาไฟนะผมเรียกว่าพ่อปู่ ผมเรียกว่าพ่อกับปู่ อยู่ก็มองแล้วมันไม่มีน้ำมันไม่เชิงมีไม่มีน้ำมันแห้งมันแห้ง ผมก็เมาเมาเด๋อๆเข้าไปเยี่ยวแล้วก็บอกว่าเอ้ย ไอ้เหี้ย แม่ง ไหนๆก็นู่นนี่นั่นหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวกูจะได้ลงไปกดน้ำด้วย จะได้เอาน้ำมาไหว้พระด้วย นู่นนี่นั่นเงี้ยมึงก็ออกไปซื้อน้ำแข็งเตะ แล้วก็ไปซื้อผงชงมาด้วย ก็กลายเป็นว่าเพื่อนผมกับผมอะที่เป็นผู้ชายอะผมอะลงไปกดน้ำข้างล่างอพาร์ตเมนต์นะครับเพื่อนผม ก็ออกไปซื้อน้ำแข็งกับผงชงซึ่งมันก็อยู่ในละแวก ในละแวกอพาร์ตเมนต์ผมนั่นแหละมันติดเซเว่น ก็เลยเหลือผู้หญิงสองคน อยู่บนห้องนะครับ อ่าหลังจากนั้นอ่ะล่ะเราตกลงอะไรกันเสร็จนั่งกินโม้กันอีกสักแป๊บหนึ่ง มันก็ไม่เชิงว่าดึกมาก นะตอนเนี้ยที่เริ่มเมาเริ่มอะไรกันแล้วน่าจะสี่ทุ่มกว่าแล้วอืมเกือบห้าทุ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังมีคนขวักไขว่อยู่นะในอพาร์ตเมนต์นะเพราะว่าคนเขาทำงานกลางคืนหรืออะไรอย่างงี้กันเยอะ ผมก็เดินลงไปปกติเลย พวกผู้หญิงเขาก็อยู่อยู่อยู่ข้างบน ผมมาลงไปกดน้ำ เรียบร้อยละ แล้วผมก็ยืนรอ เมื่อไหร่ไอ้เหี้ยนี่มันจะซื้อน้ำแข็งกับผงชงมาสักทีวะ แม่งไปทำอะไรของแม่งวะ คือมันไม่ได้ไกลจากเซเว่นมากนะอพาร์ตเมนต์อะ คือเอ้าช่างแม่งอะ งั้นก็เดี๋ยวผมอะ จะเอาน้ำอะไปไว้ข้างหน้าห้องนอนเอ้ยไปไว้ข้างหน้าห้องผมก่อน แล้วเดี๋ยวผมอะก็จะลงมาข้างล่างเพื่อมาช่วยเพื่อนผมอะ แบกน้ำแข็งเพราะว่าร้านที่เราไปกันบ่อยเนี่ยโหเจ๊เขาใจดีซื้อน้ำเพื่อนผมซื้อน้ำแข็งสิบบาทยี่สิบโหให้โคตรเยอะแล้วเวลาเวลาเห็นมันถือขึ้นมาเนี่ยคือลำบากอะ ผมผมจะชอบไปช่วยมันถือน้ำแข็ง เพราะเราอยู่ชั้นสามด้วย ผมเอาน้ำมาวางไว้หน้าห้อง แล้วผมก็เดินลงไป เพื่อที่จะรอเพื่อน ผมก็เดินลงไปรอ ก็ ปกติ ไม่มีอะไรเพื่อนก็มาเอ้ย เราก็คุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งโม้กันนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ดูดพอร์ตกันปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอ่าโอเค ถือ มีขนมด้วยอ่าที่นานเนี่ยน่าจะไปเดินซื้อขนม มีขนมกับอะไรมาแล้วก็มีผงชงอ่าน้ำแข็งเดินขึ้นห้องไปกันเลย ตอนผมเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเอ้ยตอนผมเดินขึ้นมาเนี่ย เดินมาถึงหน้าห้อง เอ้า ไม่มีน้ำอ๋อ ก็แสดงว่าพวกผู้หญิงอ่ะเขาคงเห็นแหละว่าผมมาแล้วเขาก็เอาน้ำเข้าไป ผมก็เปิดเข้าไปในห้องอ่ะแอด แล้วก็เห็นผู้หญิงสองคนอ่ะ นั่งฟัง YouTube แล้วก็หน้าซีดอยู่เอ้า ผมก็เอ้า แล้ว ทำอะไรกันอ่ะไม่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  ไม่เปิดเพลงไม่อะไรให้มันนั้นอ่ะคือมันเหมือนกับว่ามันนั่งฟังโฆษณาอยู่อ่ะตอนนั้นอ่ะ มันก็บอกว่า ปักมึง เพื่อนผมที่เป็นผู้หญิงอะนะปักมึงได้มึงเอาน้ำมาไว้หน้าห้องปะ บอกเออเป็นคนเอามาเอาเอามาไว้เองเป็นคนเอามาวางไว้เอง มันบอกว่าแล้วมึงแล้วมึงทำไมมึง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 ไม่เปิดเข้ามา มึงได้เปิดเข้ามาปะ บอกไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าจะลงไปเอาน้ำแข็งก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาทีเดียวจะได้ยกเข้ามาทีเดียวใจคิดอย่างนั้น คือไอ้เรื่องเนี้ยที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันมันเป็นอีกโซนหนึ่งละคือตัดภาพนะครับคือไอ้เรื่องเนี้ย ผู้หญิงสองคนอะในระหว่างที่ผมอะ ลงไปข้างล่างอะเพื่อรอเพื่อนเนี่ยแล้วเอาถังน้ำมาวางไว้แล้ว เขาบอกว่าเขานั่งกันอยู่แล้วเขาก็คุยคือคุยกันปกติผู้หญิงเมาส์กันอะ คุยไปคุยมาคุยไปคุยมา เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนอะแม่งบิดลูกบิดครืดครืดครืดอย่างเงี้ย แล้วไอ้ช่วงที่ได้ยินเสียงลูกบิดบิดอะ YouTube แม่งหมุนด้วยนะ อืมหมุนอะหมุนแบบ stop อะหยุดอะแล้วหูมันก็กำลังวิ่งวิ่งกันอยู่แล้วมันได้ยินเสียงบิดอะ กึดกึดกึด แล้วคนที่เปิดมาเอาอะคือแฟนของเพื่อนผม นะครับ เพราะเขาเข้าใจว่าเออผัวเขาคงมาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เปิดมาดู แล้วมันไม่เจอใคร มันก็ งงๆแป๊บหนึ่งตอนแรกยังไม่ได้ขนหัวลุกอะไรกันเท่าไหร่ ก็นั่นแหละเขาก็เอาน้ำเข้ามาในห้องกันปกติจนผมขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มาคุยกันว่ามึงบิดลูกบิดเหรอหรืออะไรยังไงบอกเปล่า ไม่ใช่เลยกูไม่ได้บิด กูอยู่ข้างล่างแล้วกูเนี่ยกูแบกน้ำกูแบกน้ำแข็งมาด้วยอืม เอาละคราวนี้เรียบร้อยอืมเหวออืม แม่งนั่ง อึอะเอะกันแป๊บหนึ่ง ผมก็โอเค หยิบเก้าอี้มาแล้วก็ไต่ขึ้นไปบน บนตู้ เทล้างแก้วเปลี่ยนน้ำพระเรียบร้อย แล้วสถานการณ์ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่ คือหลังจากนั้นน่ะแฟนเพื่อนผมคนเนี้ยเขาไม่เคยมาเหยียบอพาร์ตเมนต์ผมอีกเลยนะไม่เคยมาเลย ไม่มีอีกเลยแต่เพื่อนผู้หญิงผมกับไอ้เพื่อนผมมันเนี้ยมันมากันประจำอยู่แล้ว แต่ก็น่าจะตกใจกันใช้ได้อะ ก็ วันนี้มีสองเรื่องเนาะ เรื่องก็จบเท่านี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับฟังแล้วชอบ หรือว่ามีตรงไหนอยากกติหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนฟัง หรือกดติดตามด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สำหรับช่องเล็กๆอย่างนี้เนาะ ยังไงเหมือนเดิมเบสิกของช่องเรานะครับ ถ้า ไม่มีอะไรผิดแปลกติดขัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมก็จะหาเรื่องมาเมาส์โม้ให้ทุกคนฟังอีกเนาะ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวส่งทุกคนเข้านอนเลยนะครับ เป็นห่วงนะครับ ฝันดีครับ